ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทางสวทนราธิวาส FM 98.25 เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะกลับมาติดตามรายละเอียดของข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการประจำวันซึ่งวันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ สมาชิกวุฒิสภาลงพื้นที่ในโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่ภาคใต้พร้อมประชุมรับฟังความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีและแผนปฏิรูปประเทศของจังหวัดนราธิวาสพลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์สมาชิกวุฒิสภารองประธานคณะกรรมการคนที่2นายนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์สมาชิกวุฒิสภาที่ปรึกษาคณะกรรมการและคณะลงพื้นที่ประชุมปรึกษาหารือและรับฟังบรรยายสรุปรายงานความก้าวหน้าการดำเนินงานด้านต่างๆที่ห้องประชุมพระนาราภิบาลชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดนราธิวาสซึ่งมีนางพาติมอสาดียามูรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมพลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์กล่าวว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้อยู่ภายใต้โครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ที่จังหวัดนราธิวาสซึ่งการประชุมพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรสมาชิกวุฒิสภารองประธานกรรมการคนที่1มอบหมายให้สมาชิกวุฒิสภารวม12คนลงพื้นที่ติดตามโครงการมาฟังการดำเนินงานในโครงการตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีและแผนปฏิรูปประเทศของจังหวัดนราธิวาสซึ่งการดำเนินงานโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนมีการจัดทั่วประเทศจะลงพื้นที่ไปเยี่ยมเยียนประชาชนเพื่อปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้แทนของประชาชนเพื่อได้รับข้อมูลการดำเนินงานหรือปัญหาการทำงานต่างๆเพื่อร่วมคิดร่วมดำเนินการเพื่อคลี่คลายแก้ไขให้เกิดประโยชน์กับประชาชนซึ่งเป็นศูนย์กลางของการทำงานตลอด3ปีที่ผ่านมาภาพรวมของประเทศมีกว่า 2,000 เรื่องได้รับเรื่องต่างๆไปประสานงานติดตามเร่งรัดเสนอแนะมีการแก้ไขไปแล้วเกินครึ่งหนึ่งพร้อมนี้ขอขอบคุณกรมประชาสัมพันธ์โดยสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยในพื้นที่ได้ดำเนินการถ่ายทอดเสียงในครั้งนี้ด้วยจังหวัดนราธิวาสสมาชิกวุฒิสภาได้ลงมาทำงานในหลายโอกาสทั้งในสถานศึกษาในโอกาสประสบภัยพิบัติมีการมอบถุงยังชีพช่วยเหลือประชาชนมีโครงการที่ทำงานร่วมกับโครงการพระราชดำริในพื้นที่เพื่อดูแลการลดค่าใช้จ่ายเพิ่มรายได้อาทิโครงการเตาเผาถ่าน ด้านนางฟาติมอสาดียามบูรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสกล่าวว่าจังหวัดนราธิวาสหมายถึงที่อยู่อันยิ่งใหญ่ของประชาชนซึ่งเป็นชื่อที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 แบ่งเขตการปกครองเป็น 13 อำเภอ 77 ตำบล 591 หมู่บ้าน 89 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประชากร 810,701 คน มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน คือประเทศมาเลเซียทั้งทางบกและทางน้ำ ชายแดนทางบกมี 3 ด่าน ชายแดนทางน้ำปัจจุบันปรับเปลี่ยนจากท่าเทียบเรือประมงเป็นท่าเทียบเรือเชิงพาณิชย์สำหรับการขนส่งสินค้าภายในประเทศและส่งสินค้าต่อไปยังประเทศเพื่อนบ้าน การพัฒนาเศรษฐกิจของจังหวัดนราธิวาสมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัดคือ GPP ในปี 2563 เท่ากับ 40,415 ล้านบาท ประชากรมีรายได้ต่อหัว 55,417 บาทต่อคนต่อปี เป็นลำดับที่ 76 ของประเทศ ด้านโครงการสร้างทางเศรษฐกิจพึ่งพากิจกรรมทางเศรษฐกิจนอกภาคการเกษตรมีสัดส่วนร้อยละ 76.90 ผลผลิตที่สำคัญเช่นยางพารา ปาล์มน้ำมันข้าวนาปีลองกองเป็นต้น ด้านอุตสาหกรรมเป็นอุตสาหกรรมแปรรูปเกษตรขั้นต้น ขณะที่ด้านการท่องเที่ยวมีทั้งเชิงวัฒนธรรมและเชิงธรรมชาติ ด้านการดำเนินการที่สำคัญของจังหวัดในช่วงที่ผ่านมา คือการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่มีปัญหาความยากจนตามนโยบายของรัฐบาล โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้ขับเคลื่อนภายใต้แนวคิดคนนราธิวาสไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังมีครอบครัวตกเกณฑ์เป้าหมายมีมิติความเป็นอยู่จำนวน 2,241 ครัวเรือน ได้บูรณาการให้ความช่วยเหลือกิจกรรมสร้างบ้าน 46 ครัวเรือน กิจกรรมซ่อมแซมบ้าน 852 ครัวเรือน และกิจกรรมบ้านน่าอยู่ 1,343 ครัวเรือน อีกทั้งการดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยเฉพาะด้านการบริหารจัดการน้ำเพื่อพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนที่ดีขึ้น
ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทางสวทนราธิวาส FM 98.25 เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร